เราได้มีความคิดใคร่อยากไปเกิดถือกำเนิด อยากเห็นท่านผู้ประเสริฐกว่าเกิดร่วมพระศรีอริยเมตไตร ตั้งใจทำบุญให้ทานปฏิญาณรักษาศีลยินดีในการบำเพ็ญภาวนาทำบุญ บูชาฟังเทศน์มหาเวสสันดรทุกวรรคทุกตอนทั้ง 13 กัณฑ์พันพระคาถาให้แล้ว ภายในวันหนึ่งวันเดียวอย่าได้ขาด ก็จะได้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกกำทุกฝ่ายทุกประการก็มีแล มหาเวสสันตรวรรณานิฏฐิตา ก็แล้วแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล จบ พรรณนาถึงอานิสงส์การบูชากัณฑ์นั่นกัณฑ์นี้ สรุปแล้วก็ได้ดี ได้ดีทุกกัณฑ์แล้วก็ได้เกิดเป็นเทพเทวดา ก็แม่นเกิดในเมืองฟ้า ก็คือเลิศกว่าเทพเทวดาทั้งหลาย แม่นเกิดในเมืองคน คนก็คนทั้งหลาย มีเครื่องใช้เข้าของทอง อันก็ขอให้รักษา ให้รักษาสัมมาทิฏฐิไว้เด้อ รักษา